อาการที่เกิดขึ้นนะครับของโรคหัวใจโคโรนารีเนี่ยเพราะหัวใจเราทำงานตลอดชีวิตนะครับ เพราะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยเด็กทารกหรือเด็กเนี่ยเต้นหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครั้งต่อนาทีใช่ไหมครับบางคนเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้าอยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเพียงแค่หนึ่งองศาฟาเรนไฮต์เช่นนักเรียนนั่งเรียนในห้องแอร์แล้วเดินออกไปนอกร้อนวูบเนี่ยหัวใจทำงานสูงถึงสิบครั้งต่อนาที ปกตินักเรียนเต้นอยู่ที่เจ็ดสิบพอออกไปโดนอากาศร้อนวูบแค่หนึ่งองศาแค่หนึ่งองศาหัวใจทำงานถึง สิบครั้งก็เป็นแปดสิบครั้งต่อนาที ถ้านักเรียนตื่นเต้นและตกใจด้วยเช่นโอ้ยแฟนเซอร์ไพรส์ให้วันเกิดดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกแนบแขวนอยู่ที่ประตูไม่รู้ของใครจ๊ะเอ๋ไปเหยียบช่อดอกกุหลาบเข้าเสียดายตกใจไหมครับตกใจหรือไม่ตกใจดีใจ ตกใจครับหัวใจก็จะทำงานเพิ่มขึ้นไปอีกดังนั้นการทำงานอาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เช่นถ้ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือขณะออกกำลังกาย เล่นกีฬานักเรียนต้องหยุด เวลานักเรียนออกกำลังกายแล้วมีขนลุกซู่วูบร้อนๆเย็นๆหยุดไหมครับหยุดแต่ถ้านักเรียนเล่นแล้วออกกำลังกายไปแล้วมีพฤติกรรมการหาวเกิดขึ้น อันนั้นดี แสดงร่างกายพร้อมเต็มที่ที่จะทำกิจกรรมอะไรครับหนักๆเหมือนกับครูสอนยูโดพวกเรานักเรียนได้วอร์มที่ได้มีการหาวในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมีอาการหาวแสดงว่าการออกกำลังกายวอร์มตอนนั้นได้ดีเต็มที่แล้ว แต่ถ้าวิ่งวิ่งไปเล่นไปมีอาการขนลุกซู่ชันร้อนวูบวาบต้องหยุดนะครับเดี๋ยวช็อกได้ โอเคไหมครับนะเป็นสาระความรู้นะครับฟังไว้ อ่ะต่อไปถ้ามีการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเครียดมากๆมีการบีบรัดที่หน้าอก นะครับรามไปที่ลำคอขากรรไกรและไปที่ลิ้นปี่ที่สำคัญ ลามไปที่หัวไหล่ ล้าวไปที่แขนซ้าย อันนั้นเกิดภาวะอะไร หัวใจขาดเลือดครับ หัวใจขาดเลือด ฟังให้ดีนะ ถ้า มันลามไปที่คอเนี่ยมีการบีบรัดแน่นเกร็งคอมากนะครับลำคอประมาณหลอดลมรวมทั้งขากรรไกรเนี่ยแล้วปวดร้าวไปด้านซ้ายเนี่ยเพราะเส้นเลือดแดงมันออกไปด้านไหน ด้านซ้าย ถ้ามีร้าวไปที่แขนซ้าย บีบกล้ามเนื้อบีบรัดที่คอเนี่ยนักเรียนประเมินดับแรกได้เลยจุกแน่นที่หน้าอกเนี่ย เป็นโรคอะไรครับ หัวใจและถ้าหัวใจเขาหยุดเต้นนักเรียนทำไงครับ ตาย หัวใจหยุดเต้นร่างกายไม่ทำงานสมองไม่สามารถนำเอ่อมีออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงได้ประมาณกี่นาทีเซลล์สมองตายครับ สี่นาที ถ้าปล่อยไปเลยเกินไปถึงห้านาทีสมองพิการไหมครับพิการดังนั้นช่วงประมาณ หนึ่งถึงสี่ นาทีนั่นคือช่วงชีวิตของคนที่เป็นโรคอะไรครับ หัวใจขาดเลือด ถ้าหัวใจหยุดเต้นนักเรียนทำไง ทำไงครับ ทำไงครับ ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจทีนี้มีเด็กบอกว่าปั๊มยังไงเอาค้อนมาทุบหน้าอก เอาค้อนมาทุบหน้าอก เอาคนเข้าไปนั่งกระแทกที่หน้าอกได้ไหม ไม่ได้ mouth to mouth ได้ไหม ได้สิ ต้องไปเปิดปากก็ดูมีฟันปลอมมีลูกอมอยู่ไหมไม่ใช่เป่าฟูบกลางฟันปลอมไปค้างอยู่ที่หลอดลมตายไหมตาย อ่ะวิธีการปฐมพยาบาลเป็นงี้บดินเชิญด้านหน้า เชิญเชิญด้านหน้าบดิน บดิน นี่บดินอ่ะปรบมือให้บดินหน่อย ครูสาธิตให้เป็นพอสังเขปนะครับเผื่อนักเรียนไปเจอเหตุการณ์กับครอบครัวนักเรียนนะครับอ่ะบดินนักเรียนสังเกตว่าบดินเริ่มเอามือไปจับที่หน้าอก นั่นคือหัวใจ กำลังเป็นไงครับ หัวใจเป็นไง หัวใจกำลังเริ่มทำงานผิดปกติ สักพักหนึ่งบดินทรุดลงไปนั่งไม่มีแรงเดินปวดร้าวไปที่คอแขน นะครับลำคอนั่งลงครับทรุดเคลื่อนไหวไม่ได้ เออนี่นี่คืออาการผิดปกติแน่นหน้าอกบดินทำไงต่อไปครับ เออบดินก็นอนเออนอนลงไปเลยครับ เนี่ยทีนี้บดินนอนเจ็บแน่นหน้าอกช่วยตัวเองไม่ได้ ไอ้คนที่จะเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเนี่ย ถ้ามีคนเดียวเนี่ย ปั๊มหายหัวใจเนี่ยปั๊มหัวใจสิบห้าครั้ง mouth to mouth กี่ครั้ง สองครั้งเวลา mouth to mouth นักเรียนดูไง อ่ะครูจะสอนเข้าไปถึงปุ๊บ ไม่ต้องถามอาการเลยรู้เลย เห็น จับจับจับอะไรนักเรียนจับชีพจรก่อนนักเรียนเอานิ้ววางที่หลอดลมไอ้นักเรียนดู ตรงกระเดือกเห็นกระเดือกไหมไหลลงมาทางหลอดอาหารกดลงไปนี่คือตำแหน่งเส้นเลือดใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจนักเรียนจะเห็นว่าหัวใจทำงานหนักขึ้นแรงขึ้น แต่ถ้าเป็นคนที่มีภาวะหัวใจทำงานปกติตรงนี้เป็นไงครับเต้นแผ่วเบา นะครับหรือเต้นแรงก็แล้วแต่นักเรียนคำได้วางไปครับ เสร็จเรียบร้อยนักเรียนนิ้วกดลงไปตรงนี้นักเรียนคำดูทำดูนะครับ พอเสร็จตรงนี้เสร็จนักเรียนก็จัดท่าแขนขาอวัยวะของเขาให้อยู่ที่พอเหมาะพอควรไม่ต้องไปเซ็กซี่เปิดกระดุมเขาเพื่อผายปอดไม่ขนาดนั้นและที่สำคัญนักเรียนจับเขาเงยหน้าขึ้นมานะครับเงยคางขึ้นเพื่อเปิดลมนะครับ เพื่อเปิดอะไรนักเรียน เออเปิดหลอดหลอดลมให้ให้เป็นแนวตรงถ้านักเรียนก้มหน้าหายใจลำบากไหมครับ หายใจลำบากต้องเปิดเงยหน้าขึ้นต่อไปครับกางอ้าปากออกไม่มีฟันปลอมไม่มีอะไรผ่านตรงนี้ผ่านเสร็จเรียบร้อย เอาละครับหลังจากนั้น อ้าว อ่านอนนอนเงยหน้าเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็มา มาทำที่กระดูกสเตอร์นัมหรือที่เราเรียกว่าตรงลิ้นปี่เห็นลิ้นปี่ไหมครับเห็นลิ้นปี่ไหม นักเรียนคำมาเสร็จเห็นลิ้นปี่นักเรียนก็เอาส้นมือนะครับตรงนี้ วางไว้ที่ ลิ้นปี่โอเคไหมครับ วางไว้แล้วก็เอานิ้วมาประสานกันเอาตรงนี้แล้วก็นักเรียนนั่งอยู่ข้างของผู้ป่วยห้ามนักเรียนกระแทกอย่างนี้ตึก ห้ามกระแทกนี้ถ้ากระแทกนี้ซี่โครงหักครับ ให้นักเรียนเอามือวางไว้ตรงนี้แล้วก็ดันลงไปตรงๆอย่างนี้ดันลงไป นับหนึ่งสองสามกระแทกลงไปเลยครับยุบ อย่างนี้ยุบลงไปห้ามงอศอกอย่างนี้นะครับห้ามงอศอกอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้สิบห้าครั้งแล้วก็มาจับ mouth to mouth อ่า จบนะครับแล้วก็เช็คชีพจร อ้าวบดินฟื้นยัง อ้าวบดินฟื้นแล้วอ้าวปรบมือให้เพื่อน เอาละจบไปดูอาการกันนะครับ นี่คือการปฐมพยาบาลเมื่อนักเรียนเห็น นะครับ ไปดูการป้องกัน การป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือด นักเรียนจะมีวิธีการมาตรการในการป้องกันอย่างไรบ้างจดตัวเองนะครับครูบอกเฉยๆนะ และเดี๋ยวนักเรียนก็ไปวางแผนการดำเนินชีวิตมานะครับเดี๋ยวครูจะให้การบ้าน คือหนึ่งต้องควบคุมจำกัดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ต้องควบคุมอาหาร หรือจำกัดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเช่นเครื่องในสัตว์หนังไก่ไข่แดงไขมันสัตว์ อย่างนี้เราควบคุมได้ไหมครับ ควบคุมได้สอง ต้องเลือกใช้น้ำมันพืชปรุงอาหารแทนน้ำมันอะไรครับ น้ำมันสัตว์นะครับ และหลีกเลี่ยงการกินกะทิ มะพร้าว เข้าใจไหมครับหลีกเลี่ยงเออกินแกงส้มแกงอะไรก็ได้นะครับหลีกเลี่ยงก็กินได้บ้างสลับกันไปอย่ากินจำเจ สาม ควรกินอาหารที่มีใยอาหารมากๆเช่นผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารมากๆนึกภาพออกไหมครับ สี่ สี่เนี่ยสำหรับคนอ้วน ควรลดอาหาร ที่ให้พลัง ที่ให้พลังอะไรครับพลังงาน ลดอาหารที่ให้พลังงานและควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ตามสัดส่วน บี เอ็ม ไอ นะครับ ห้า มันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เอาละครับการป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือด ที่ครูนำมาบอกนักเรียนเนี่ยมันเป็นแนวทางแนวทางหนึ่ง แต่การจัดการของตัวนักเรียนเนี่ยอาจจะมีมากกว่านั้นได้นะครับมีมากกว่านั้นได้ นักเรียนครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้การบ้านการบ้าน ให้นักเรียนไปหาอาหารที่ป้องกันไม่ให้เป็นโรคอะไรครับ หัวใจหลอดเลือดมา คนละกี่ประเภท คนละห้าประเภทประเภทของอาหาร นะครับไปจัดอาหารมาสอง ไปหาวิธีการดูแลสุขภาพไม่ให้เป็นโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับไปหาวิธีการไม่ให้ตนเองนั้นเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับวิธีการของตัวเองนะหนึ่งวิธีการสองวิธีการสามวิธีการก็ได้นะครับการได้การบ้านไปกี่ข้อ สองข้อหนึ่งอาหารสองไปหาวิธีการนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องของโรคและการป้องกันโรคด้วยภูมิปัญญาไทยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ